มันเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดที่โลกของเราเคยเห็นมา และการกัดของมันก็แรงพอที่จะบดขยี้รถยนต์ได้ ฟันที่ใหญ่ที่สุดที่พบมีความยาวเท่ารีโมทคอนโทรล มันกินอาหารประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งเท่ากับปลาทูน่า สามพันสามร้อย กระป๋อง ฟอสซิลเมกาโลดอนที่เก่าแก่ที่สุดนั้นมีอายุประมาณ ยี่สิบ ล้านปีก่อน แต่คุณจะไม่เห็นโครงกระดูกของมัน และนั่นเป็นเพราะเมกผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีกระดูก โครงกระดูกที่ทำจากกระดูกช่วยสัดส่วนใหญ่มีรูปร่างและความแข็งแรง แต่ฉลามมาจากคลาสย่อยเดียวกันกับปลากระเบน ปลาสเก็ตและปลาฉนาก และมีกระดูกอ่อนแทนที่จะเป็นกระดูก กระดูกอ่อนเป็นเนื้อเยื่อที่อ่อนนุ่ม และยืดหยุ่นกว่ากระดูก แต่ก็ยังแข็งแรงพอที่จะสร้างรูปร่างและปกป้องอวัยวะภายในได้ บางพื้นที่มีความยืดหยุ่นมากกว่า เนื่องจากกระดูกอ่อนอ่อนกว่า และบางส่วนเช่นหัวฉลาม จะแข็งกว่ามากเนื่องจากมีกระดูกอ่อนที่กลายเป็นแคลเซียม แต่จมูกของพวกมันจะทำจากกระดูกอ่อนที่อ่อนนุ่ม และยืดหยุ่นได้มาก ซึ่งทำงานเหมือนกับกันชนในกรณีที่เกิดการชนกับอันตรายบางอย่าง ใครจะรู้แล้วว่าพวกมันทำงานทั้งหมดนี้ได้ด้วยโครงกระดูกหนักๆได้ นอกจากนี้กระดูกอ่อนยังทำให้ขากรรไกรมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และอ้าปากได้กว้างกว่าขากรรไกรที่ทำจากกระดูกอีกด้วย เม็กตัวเอกของเราก็ไม่มีข้อยกเว้น และมันก็กัดได้แรงที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ซึ่งเป็นไปได้ด้วยโครงกระดูกที่ทำจากกระดูกอ่อน ฉลามใช้ประโยชน์จากกระดูกอ่อนของมันอย่างเต็มที่ ช่วยพวกมันว่ายน้ำและหันตัวได้เร็วในขณะล่า ข้อเสียข้อหนึ่งของโครงกระดูกประเภทนี้ คือเป็นเรื่องยากมากสำหรับนักวิทยาศาสตร์ที่จะระบุขนาดและรูปร่างของเม็ก โดยปกติแล้วพวกเขาจะทำการระบุโดยใช้โครงกระดูกหรือชิ้นส่วนของกระดูกฟอสซิล สำหรับเม็ก พวกเขาต้องเดาตามฟันที่พบ และการเปรียบเทียบกับญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ของมัน แบบจำลองคอมพิวเตอร์สามมิติล่าสุดมีพื้นฐานมาจากการสแกนกระดูกสันหลังที่เก็บรักษาไว้ ซึ่งค้นพบในทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ แบบจำลองดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าเม็กตัวใหญ่กว่า เร็วกว่า และหิวกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยคิดไว้ ดูเหมือนว่าเมกาโลดอนโดยเฉลี่ยจะมีความยาว สิบหก เมตร ซึ่งใหญ่กว่าความสูงของป้ายฮอลลีวูดเล็กน้อย และหนักกว่าช้างถึง สิบ เท่า นอกจากนี้ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่ามาก นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่าเมกาโลดอนมีขนาดเท่านี้ได้ยังไง ข้อเท็จจริงที่ว่ามีเม็กที่ตัวใหญ่และตัวเล็กอาจเกี่ยวข้องกับที่เรียกว่ากฎของเบิร์กมัน ซึ่งกล่าวว่าอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมโดยรอบ ส่งผลต่อขนาดร่างกายของสัตว์ เนื่องจากจำเป็นต้องเก็บหรือระบายความร้อน เมกาโลดอนที่ไปถึงน้ำเย็น อาจต้องการน้ำหนักตัวมากขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันจะอยู่รอดได้ในอุณหภูมิต่ำ ส่วนที่อาศัยอยู่ในน้ำอุ่นจะต้องมีขนาดเล็กลง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เผาผลาญพลังงาน ถ้านักวิจัยคำนวณได้ถูกต้อง ก็หมายความว่าเม็กเดินทางด้วยความเร็วมากกว่า ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าฉลามตัวอื่นๆมาก ฉลามขาวในปัจจุบันเดินทางเป็นระยะทางเกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร โดยไม่หยุด ซึ่งเท่ากับ เก้า ใน สิบ ของเส้นผ่านศูนย์กลางของโลก ดูเหมือนว่าเมกาโลดอนจะไปได้ไกลกว่านี้มาก เมกาโลดอนเอาชีวิตรอดบนโลกของเราได้นานกว่ามนุษย์เกือบ เจ็ดสิบ เท่า พวกมันท่องไปในมหาสมุทรมาประมาณ ยี่สิบ ล้านปี และคุณเจอพวกมันได้ทุกที่ยกเว้นบริเวณขั้วโลก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบฟอสซิลที่อยู่ตอนเหนือสุดของชายฝั่งเดนมาร์กและทางตอนใต้สุดในนิวซีแลนด์ สาเหตุที่ไม่พบฟันเมกาโลดอนในทวีปแอนตาร์กติกา เป็นไปได้มากว่าพวกมันปรับให้เข้ากับน่านน้ำเขตร้อน และกึ่งเขตร้อนที่อบอุ่นเท่านั้น เมกอายุน้อยชอบอยู่ตามชายฝั่ง ในขณะที่ตัวโตเต็มวัยชอบบริเวณชายฝั่ง แต่พวกมันก็เคลื่อนตัวไปยังมหาสมุทรเปิดได้ง่ายๆเช่นกัน เมื่อโลกของเราผ่านช่วงที่โลกเย็นและแห้ง ทะเลก็เริ่มแข็งตัวเมื่อประมาณ สามจุดหก ล้านปีก่อน เมกมีพื้นที่ว่างน้อยลงเรื่อยๆสำหรับการเจริญเติบโต เหยื่อส่วนใหญ่เช่นวาฬตัวเล็ก แมวน้ำและเต่าทะเล หายไปหรือย้ายไปยังน่านน้ำที่เย็นเกินไปสำหรับตัวเอกของเรา และในเวลาเดียวกันจำนวนคู่แข่งตามธรรมชาติ เช่นฉลามนักล่าที่มีขนาดเล็กกว่า เช่นฉลามขาวและวาฬก็เพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงของห่วงโซ่อาหารที่เปลี่ยนแปลงนี้ อาจเป็นอันตรายต่อเมกมากกว่าน้ำทะเลเย็น คุณเคยเห็นพวกมันบนจอภาพยนตร์ในฐานะสัตว์ประหลาดที่ไร้หัวใจ แต่จริงๆแล้วฉลามตัวใหญ่เหล่านี้รักและห่วงใยสมาชิกในครอบครัว นักวิทยาศาสตร์ค้นพบพื้นที่เพาะพันธุ์เมกาโลดอนหลายแห่งในฟลอริดา เมริแลนด์ ปานามา และนอกชายฝั่งสเปน ดูเหมือนว่าพวกมันให้กำเนิดลูกในสภาพแวดล้อมน้ำตื้น จากนั้นเมกตัวน้อยก็จะอยู่ที่นั่น โดยมีผู้ใหญ่คอยปกป้องและเลี้ยงดูพวกมันจนกว่าพวกมันจะพร้อมที่จะต่อสู้กับผู้ล่า เมกผู้ยิ่งใหญ่มีฟัน สองร้อยเจ็ดสิบหก ซี่ในปาก ห้า แถว เช่นเดียวกับฉลามอื่นๆ มันทดแทนฟันที่สึกหรอหรือสูญเสียได้รวดเร็วมาก เมื่อมีฟันสี่หรือห้าแถวอยู่ในปาก โดยพื้นฐานแล้วมันทำหน้าที่เหมือนสายพาน ลำเลียงงอกฟันที่เสียหายหรือหลุดขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งหมายความว่าเมกาโลดอนที่โตเต็มวัยอาจมีฟันหลายพันซี่งอกขึ้นมาตลอดชีวิต แม้ว่าฉลามขาวมักถูกกล่าวถึงว่าเป็นญาติสนิทที่สุดของเมก แต่ก็แทบไม่ใช่ญาติห่างๆกันด้วยซ้ำ บรรพบุรุษของฉลามขาวในปัจจุบันดำรงอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับเมก แต่พวกมันไม่ใช่เพื่อนซี้และยังเป็นคู่แข่งกันด้วยซ้ำ ฉลามขาวอาจไม่ชนะในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับเมก แต่มันเป็นนักล่าที่เก่งกว่า เนื่องจากใช้ขนาดที่เล็กกว่า และความว่องไวของมันเพื่อแย่งเหยื่อของยักษ์ใหญ่อย่างรวดเร็ว ทำให้เหลือเพียงปลาและวาฬที่ตัวใหญ่กว่าไว้สำหรับเมก แต่อาหารของมันเริ่มหมดลง เมื่อวาฬว่ายไปยังทะเลใหม่ที่เย็นกว่า เมกาโลดอนมีลักษณะเหมือนฉลามหัวบาตรในปัจจุบันมากกว่าฉลามขาว มันมีจมูกสั้น กรามล่างแบน และครีบอกขนาดใหญ่เพื่อรองรับน้ำหนักและขนาดที่ใหญ่โตของมัน นอกจากนี้เรายังพูดถึงเมกว่าเป็นยักษ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่เราแน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมว่ามันไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง ในขณะที่เรากำลังพูดอยู่ ท้ายที่สุดแล้วเราได้สำรวจมหาสมุทรของเราทั้งหมดเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาเป็นร่องลึกในมหาสมุทรที่ลึกที่สุดในโลก และคุณจุ่มยอดเขาเอเวอเรสต์ทั้งหมดลงในส่วนที่ลึกที่สุดได้ และยังคงเหลือพื้นที่ก่อนถึงพื้นผิว เป็นระยะทางกว่า หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ถ้าเมกาโลดอนหนึ่งหรือสองตัวต้องการสถานที่ซ่อน นั่นก็จะเป็นจุดที่สมบูรณ์แบบ แม้ว่าจะไม่ใช่สถานที่ที่น่าอยู่ที่สุด เนื่องจากมีความเย็นและความมืดมิด อีกทั้งความกดดันที่นั่นยังหนักหน่วง กว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพัน เท่าอีกด้วย เพราะงั้นถ้าเมกซ่อนตัวอยู่ที่นั่นจริงๆ มันก็จะเจอปัญหาร้ายแรงกับฟันของมัน เพราะแคลเซียมจะละลายภายใต้ความกดดันนั่น เพื่ออยู่รอดที่นี่ให้ได้ มันจะต้องเรียนรู้การเคลื่อนที่ในความมืดสนิทด้วย นั่นหมายความว่ามันจะต้องเรืองแสงให้ได้ หรือวิวัฒนาการจนมีดวงตาเหมือนกับหมึกยักษ์ ถ้าเมกยังคงอยู่และใส่ใจในการเลือกอาหาร มันจะต้องกินปลาที่มีขนาดเล็กกว่า และนั่นคงจะเป็นปัญหาสำหรับมนุษย์อย่างเรา โดยเฉพาะพวกเราที่ชอบกินปลา เนื่องจากในทุกวันนี้มหาสมุทรไม่ได้เย็นลงเลย เมกาโลดอนคงชอบอุณหภูมิมหาสมุทร และจะเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ได้เร็วกว่าที่เคย ยักษ์ใหญ่เหล่านั้นจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับเรือบรรทุกสินค้าและเรือสำราญ ในกรณีที่คุณกลัวที่จะเจอกับเมกาโลดอน อย่าเพิ่งกังวล นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ เนื่องจากขนาดของตัวเอกของเรา อาหารส่วนใหญ่ที่เมกาโลดอนชอบกิน อาศัยอยู่ในบริเวณมหาสมุทรน้ำตื้น และไม่ได้อยู่ในทะเลน้ำลึก เมกจะต้องขึ้นมากินอาหารเย็นเป็นระยะระยะ และมันก็ยากที่จะมองผ่านสัตว์ตัวใหญ่ขนาดนั้น พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ขนาดยักษ์สำหรับเรา แต่ที่จริงแล้วเมกาโลดอนและไดโนเสาร์ไม่เคยอยู่ร่วมยุคกันเลย ไดโนเสาร์น่าจะตายไปเมื่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อน ดูเหมือนว่าเมกาโลดอนนั้นปรากฏตัวหลังจากนั้นเล็กน้อย จากนั้นเล็ก